รถตู้ MPV ที่ขายดีในยุคนี้
ต้องคันนี้เลยครับ MAXUS 9
สำหรับ MAXUS 9 รุ่น V ราคา 2,199,000 บาท
เป็นรถตู้ MPV ไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟ 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 540 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC
มาพร้อมออปชั่นระดับพรีเมียมและความสะดวกสบายครบครัน
ออกรถวันนี้รับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 1.89 นาน 48 เดือน
และยังฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง มาพร้อมกับ warranty แบตเตอรี่และชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ และยังฟรีชุด home charger พร้อมกับฟรีค่าแรงการติดตั้ง สนใจติดต่อป๊อกได้ที่เบอร์ 062-084-9633
หรือติดต่อ 2 ได้ที่เบอร์ 0636493944 ค่ะ
แล้วพบกันที่ MG Able ปทุมธานี
MG Able ปทุมธานี